ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิว
ท้ายนะครับนี่ชนะแบบ
สกุชี่นะคะที่ขายนะคะ
62 ของ 79 73นี่นำห่างไปเลยนะครับ
แล้วก็จะมีต่อเนื่องเลยนะคะ
และ
เดี๋ยวเราจะให้ดูชิ้นแรกกันก่อนเลย
ยกสุดท้ายของเจอรี่โรบนันอีกแล้วครับ
นี่ค่ะจะเป็นชิ้นแรกนี่
เรียกว่ายกนี้ครับแฟนๆนี่เชียร์กันเสียงลั่นเลยครับ
ก็ราคา slow
ครับเจอรี่โรบนันนี่แหละทรุดลงกับพื้นนี่โอ้โหแฟนๆนี่กรี๊ดเลย
มีแท็กนะคะ ขาย 49 บาท ดูอันต่อไปกันเลย
ดูนะครับ ตั้งแต่ยก 2
นี่นะคะอันต่อไปก็จะเป็น
8 รอดไม่ได้
จัมโบ้แพนด้าบัน
แต่ว่าความบอบช้ำนั้นมากพอสมควรแล้วสังเกตจากระบบหายใจ
แต่ไม่มีโบนะคะ
การ
นี่เป็นอันไอติมนะคะ ตรงนี้จะมีหลายสีนะ จะเป็นสีชมพู
แรกของยก 9ครับ
สีช็อกโกแลต แล้วก็สีเขียวค่ะ
กรรมการจะไม่ผิดนะครับ นับท้ายๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเห็นว่าไม่ไหว
เพื่อเราสั่งนะ
นับไป
แล้วก็
ครบ10นะครับ
แพนด้าบันค่ะ แบบมีโบ
การป้องกันแชมป์ครั้งที่2ของเมืองนั้น
นะ
รู้สึกว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแบบงดงามนะครับเบ็ดเสร็จ
โอเคค่ะต่อไป
เด็ดขาด
เป็นปังแผ่นนะคะ
เวลาถ่ายทอดสดก็
สโลนะ นี่มีแท็กไว้
วันนี้3ชั่วโมงเต็มนั้นก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเราเรียนถึงแฟนพันธุ์แท้มวยไทย7 สีนะครับว่าวันอาทิตย์นั้นเราติดการถ่ายทอดสดชิงกีฬาซีเกมนะครับ
มีสองแบบนะ แล้วก็ มี แพน ด้าบันนะ
มวยไทย7สีเลื่อน
ไม่ใช่จัมโบ้นะคะ
ถ่ายทอดสดเอาวันเสาร์
แล้วก็มักกะลอง
ในเวลากลางคืนเที่ยง 45 อย่าไปนะครับที่ช่อง7วันอาทิตย์
สีเหลืองนะ
วันเสาร์ ค่อยไปช่อง7 แล้วก็เปิดช่อง 7รับชมถ่ายทอดสดเหมือนเดิม
แล้วก็นี่เป็นแพ็กเกจนะคะ
ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันเสาร์ที่6มวยไทย 7สี
มีหลายสีเลย นี่เป็นพาร์ทเป็นเค้กนะ
ที่ 7ปีแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเอาออกจากถุงให้ดูดีกว่านี่เค้กจะ slow อะ slow มากอะ ให้ดู เห็นนะ ก็ อันต่อไปนี่เยอะเป็นไง ไม่ได้ slow เพราะถุงนะคะนี่เป็นคิตตี้ปอน แล้วก็เหมือนกันค่ะถ้วยเค้ก มีหลายสีนะ นี่สีเหลือง นี่ตาถ้าเป็นขนมของญี่ปุ่นเราจำชื่อไม่ได้นะคะ นี่จะมีอีกนะแพ็กเกจนี่ แพ็กเกจก็มีไม่มากจะเท่าไหร่นะคะแพ็กเกจแล้วก็มีแค่นี้แหละ นี่สองอันนี้ปุ๊บ นี่ค่ะ ก็ คิตตี้ถ้วยนะคะ คิตตี้ถ้วยเป็นสองอันมีแท็กด้วยนะ นี่เป็น กระเป๋าคิตตี้ มีแท็กนะคะ แล้วก็ มีเค้กค่ะ เค้กก็มีแท็กนะ มีหลายก็มีสีชมพูอ่อนไส้ สีฟ้าสีชมพูอ่อนไส้สีชมพูเข้ม แล้วก็อันที่เด่นที่สุดของเรานะคะ นั่นก็คือ ค่ะไว้ยืดก็ยืด ก็ยืดยืดไหม ไม่ถูกก็ของไม่ยืดยืดแพ็กเกจ ที่ค่ะมีสองอัน จะสั่งเพิ่มได้นะคะ ถ้าสินค้าขาดแคลนก็ ต้องรอหน่อยนะ นี่นะคะเป็นสกุชี่ที่เราขายนะคะ โอเคนะบ๊ายบายขอไปแช่ตู้เย็นก่อนว่าจะเป็นยังไงนะ